สบายดีพี่น้อง ตำหมากหุ่งตอนเที่ยงพี่น้อง เฮาก็พักเที่ยง พักกินข้าว น้องไผ่ข้อยสิตำหมากหุ่งให้กิน อยากตกวันจันทร์เนาะ เฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวหันกล้องหน้าบ่แม่น
กล้องหลัง ตอนนี้
สบายดี
แม่น้องเติ้นกำลังสิเตรียมการตำหมากหุ่ง
ครัวเฮาก็สิรุงรังแหน่เนาะ เพราะว่าเฮาอยู่
ครัวนางก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง
เฮาไม่ได้อยู่ในเมือง
ครัวเฮางามแต่ เบิ่งพี่น้อง
ผักเราก็มีเป็นสวนเลยนะ
บ่อนอยู่บ้านนอก บ้านนอก
อยากกินผัก
มีฮอดผักอีเลิศ
มันสิเบิดนะ มีภูข้าว
ผักพลูคาว ผักอีหยัง
เสือ ไปเก็บสวนเขาเจ้า
ผักอีหยังใส่นอกงัวน่ะ
ผักแพว
เออ ผักแพวก็มี ต้นกล้วยก็มี
มาขอทางนี้ต่อ
สวน
อันนี้แหละ
บ่อนอยู่บ่อนกินพี่น้อง พัดลม <laughs> ไปขอผักหยังเขาเจ้า บัวละพาบ่
มีดไป
ทีนี้นางก็จะตำ อ้าว ตู้นะ อ๋อ แม่นบ่ นึกว่าก็มีดมาแต่หงบ่ นี่มาผ่ามะม่วง มะม่วง ข้อยไปทำบุญมื้อน่ะ วัดสวนแก้ว
เราทำบุญ
ถวายสังฆทาน พระยอม เพิ่นสิเอามะม่วงให้ คนละถุงละถุงละถุง เพราะว่าในวัดเพิ่นสิมีแต่หมากไม้
ถ้าไปทำบุญยามเงาะ เงาะกับมังคุดหลายๆ จั่งได้กิน
บ่ ก็ได้มะเงาะกับมังคุดบ่
ขนาดมันมองหน้ามะเงาะหน้ามังคุดหลายๆ นะ
เวลาเฮาไปทำบุญถวายสังฆทานเพิ่น หมากไม้ ช่วงหมากไม้เพิ่นเป็นหมากหยังตามฤดูกาลเพิ่นกะสิเอาอันนั้นให้พี่น้อง
ทุเรียนกะจนบ่หวาดบ่ไหว บัดนี้ก็เฮ็ดเป็นข้าวเหนียวทุเรียน เฮ็ด
มีทุเรียนอีกในทุสวนเรา สาธุ สิไปขอเป็นลูกศิษย์ยาพ่อซะบ่
เพิ่นมีหลายสวน เพิ่นมีหลายที่ พระพยอมนะ บ่ได้มีแต่อยู่นี่
เธอก็เป็นตาแซ่บแท้เนาะบาด
ชิม
ปกติกินแต่ครกฝีมือบัวพา บัดนี้มากินฝีมือแม่น้องเติ้น เข้ามา เข้ามา เอาไปนั่งทางแก้มให้อีกแล้วพี่น้อง
เอาเจ้ากะตั้งพู้น
บ่ เอาละ
เสียง
คนแก้มขาวๆ หั่นล่ะ
หม่องข่อยเคยนั่งอยู่นี่เนาะ มีแต่แนวกินกับข้าวเหนียว สาวโบกินกับข้าวเจ้า ข่อยจะชอบนั่งกินข้าวตรงนี้นะ
ข่อยจะมักพริกอันนี้ของออก
ได้ปะจ๊ะ
โอ้ย ตำหมากหุ่งให้หมู่กินกับข้าวเจ้าตายนี่
เจ้าก็เก็บไว้เอากินข้าวเหนียว
ข้าวหุง ข้าวหุงแต่มื้อ <laughs> เก็บไว้
ข้าวหุงอะ เดี๋ยวน้ำมันบ่เสีย
บ่เสียแล้ว เข้าตู้เย็นไว้ มาพี่น้อง มากินข้าว
มียังกินอันนั้นน่ะ
คือแซ่บจ้ะ
ขนมปัง ขนมปัง เมื่อวานเนี่ย เจ๊โบไปเที่ยวสระบุรี เขาเจ้าขาหมูให้โตหนึ่ง เอามาจนบ่มีตู้เย็นเก็บพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวเลยทอดกิน
ตายแล้วก็
ดีแล้ว
มักข้าวมัน
ต้องบ่ได้ซื้อ
เนาะ ยังบ่ได้ซื้อกับข้าว ประหยัดไปอีก
กินแต่หมู
พอดีเป็นหมู
ย่างกิน ทอดกิน
เติ้น กินข้าว
แกง
หืม
แกงกิน แต่ว่าบ่คงอะไรยังบ่หาอันนี้เข้ามาปรุง ปรุงอะไรเผ็ด
แกงหยัง
แกงไก่ เมื่อแต่เผ็ด เมื่อแต่อันนั้น แต่ว่าอันนี้เอามาปรุงเอา
แกงใส่โพก
กระดูกมันนะคะ คือเอาผักหวาน
ปลาเสียงผัก
เนื้อมันเบิดยังเอาออกมากิน หรือว่ามื้อใดอยากกินต้มก๋วยจั๊บ ใส่ตู้เย็นสอง ตัวจะเอาเมือแล้วจะใส่ตู้เย็นเบิดบ่
ใส่ของกินหมด
มันมาแข็งนะ มันเขียว บ่เคยได้กินข้าวเที่ยงจักเทื่อ มันจะข้าวบ่าย
เนาะ มันก็บ่ายอะ
ลงเม็ดแล้วมันก็ กินแม่ไข่ต้ม
เอาเด้อยาย
กิน กินกินอ่ะ สารพัด
หลายแนวอยู่
กินข้าวกะบ่พร้อมกันดอก ผักคนละกะ พอน้องเติ้นมากะบ่าย 2
เปลี่ยนกันมากิน
คันไผมัก คันไผอัน ต่อ
ต่อ ต่อ ต่อเนาะพี่น้อง ต่อ ต่อ ต่อหมากม่วงแล้วก็กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานในบ้าน เขาสิด่านี่มาเหิง คือแซ่บปะวะ
มันกรอบ มันหวาน
มะม่วงเนี่ยพอเนี่ย บ่ได้ ได้คะแนนนี่หาหนาไปอีก มะม่วงเบิดอ่ะ เนาะ ไปบ่
ขี่รถ
ไปขี่รถเนี่ยพอ
กันไปนะ ไปตอนไปจังบ่ได้
ข้อยว่าข้อยสิขี่รถใหม่
ขี่บ่เป็น
แต่ว่าถ้ามันโตอีก เต้นต้องส่งตัวเองละ เต้นอยู่ ป.3
ต้องเอาตาไปด้วย ขี้เกียจเก็บ
พระยอม เมื่อก่อนเห็นเราแต่ในทีวี พระยอม
พระพยอม
พระพยอม ชื่อปานนางอีนะ
หน้านี้มีแต่มะม่วง
พระพยอม
พระพยอม
พระ พระ พระ
หน้านี้ก็มีแต่มะม่วงกับหมากไม้
มันมีสุกบ่มีบ่
หนูเห็นที่ตั้งอยู่ซื่อตรงโตหรอก แต่เพิ่นสิขายเป็นลูก เพิ่นสิเอาแต่ของแบบว่า
ตัวมันบ่ใหญ่ๆ แฮง
ที่มันหลาย
อ๋อ เอามาแจกญาติโยมเนาะ
เฮาทำบุญให้พระ เฮาทำบุญกับท่าน ท่านก็
ทำบุญกับเฮา
แทนทำบุญกับเฮาต่อ ไปหาหนาเอาเป็นเงินใส่ขันโลด
บ่
บ่ต้องอยากบอก คันบ่อยากเอาสังฆทาน บ่อยากเอาน้ำ
เอาเงินใส่ขันโลดก็ได้
100 200 แล้วแต่ แต่หลักๆ ก็ 100 เพราะว่าคัน
ให้ 300 ซะ
คันเฮาเอาเป็นสังฆทานก็ไปมันก็เป็นของบ่แล้วก็วนเวียนแทนนั่นแหละ วนเวียนไปมา
อิ่มละ
แต่บอกพักผ่อน เฮาเอาของให้พระ พระก็เอาของให้เฮา
แนวนั้นบ่เฮ้ย แนวนั้นบ่เฮ้ย เว้าใหม่ดูเฮ้ย เว้าใหม่ดูเฮ้ย ตัวยังกองใด
เฮาเอาของให้พระ พระก็เอาของคืนให้เฮา
บ่
แต่บ่แม่นของเก่า ของใหม่
เราทำบุญกับพระ พระก็ทำบุญกับเรา
กินไหม ไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง ช่วยป้าปิดกล้องสิ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
พูดก่อน
นี่บอก ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ช่องป้าโบในเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อป้าลุง
ฝากกดไลค์แชร์ให้ป้าโบเด้อ
เล่าหน่อยไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าโบหน่อยเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ น้องเติ้ลตะวันครับ
บอกไหม
เว้าดู แม่ ว่าบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย หลานขอยไปละ เขินแฮง เอ้า กิน โอเคเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พ้อกันใหม่มื้อแลงกินแกงหน่อไม้
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนะว่าพ้อกันใหม่กินแกงหน่อไม้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
มื้อแลงเรา